ภูมิแพ้ by SAI Presented by เครื่องพ่นละอองยา ออมรอน NEC 900 และชุดเซ็ตพ่นยา คาวาโมโตะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการภูมิแพ้ by SAI ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาอยู่ใน EP ของโรคหอบหืดนะคะ ซึ่งพี่เชื่อว่าในกลุ่มของโรคทั้งหลายค่ะที่มีสาเหตุจากภูมิแพ้เนี่ย โรคหอบหืดเป็นอีกโรคหนึ่งที่มีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ ดังนั้นนะคะแล้วก็ด้วยอาการของโรคหอบหืดกับโรคหลอดลมอุดกั้นเนี่ย บางครั้งมีอาการที่คล้ายคลึงกันในส่วนของบางอาการนะคะเลยทำให้หลายๆท่านอาจจะยังสงสัยแยกไม่ออกนะคะวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประกิตวิชยานนท์ค่ะผู้อำนวยการสถาบันภูมิแพ้โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณฟี่
ค่ะคุณหมอคะคือวันนี้ค่ะพี่เชื่อว่าหลายๆคนทางบ้านหรือว่าผู้ฟังทางบ้านเนี่ยน่าจะต้องมีความสงสัยค่ะในเรื่องของระหว่างโรคหอบหืดกับโรคหลอดลมอุดกั้นถุงลมโป่งพองเหรอคะ
ผู้ฟัง ถุงลมโป่ง ถุงลมโป่งพอง
โป่งพอง
หลอดลมอุดกั้นมันไปด้วยกันครับ
อุด ค่ะ อ๋อเป็นโรคที่ไปด้วยกัน
ครับ
ทีนี้เนี่ยบางท่านเขามองว่าอาการมันมีอาการบางอย่างที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันด้วยค่ะวันนี้เลยอยากให้อาจารย์ให้ความรู้กับพวกเราสักนิดนึงว่า
ครับ
สำหรับสองโรคนี้เนี่ยความคล้ายคลึงกันมีอะไรบ้าง
ครับ คือคนไข้บางคนที่เป็น โรคถุงลมโป่งพอง และหลอดลมอุดกั้นเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเขา อาจจะมีอาการคล้ายๆกับโรคหอบหืดได้จริงๆจำนวนมากเนี่ยเขาจะมีอาการคล้ายๆโรคหอบหืด นะครับ คือเขาจะเข้ามาด้วยอาการหายใจลำบาก นะครับแล้วก็มีเสียงวีดแล้วก็ไอ นะครับซึ่งบางครั้งแยกไม่ออกเลยครับ
ค่ะ
ว่าเขาเป็นโรคหอบหืด หรือเป็นโรคถุงลมโป่งพอง
อืม
หลอดลมอุดกั้นนะครับนะฮะ
ค่ะ
ขอเรียกว่า COPD ก็แล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
COPD เนี่ยย่อมาจากคำว่า Chronic Obstructive Pulmonary Disease โรค ถุงลมโป่งพองเนื่องจากหลอดลมอุดกั้นชนิด ชนิดที่เป็นมานานแล้วนะครับเป็นเรื้อรังครับ
เรื้อรัง
ใช่พอหลอดลมมันอุดกั้นนานๆใช่ไหมครับที่ปลายหลอดลมเนี่ยมันก็คือถุงลม เนื่องจากลมมันออกไม่ได้
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ถุงลมเนี่ยเหมือนกับลูกโป่งเนี่ยมันโป่งพองฮะแล้วหลอดลมก็เลยโป่งพอง
ค่ะ อืม
นะครับ แต่ตอนก่อนที่หลอดลมจะโป่งพองและหลอดปอดจะขยายมากๆเนี่ย หลอดลมเนี่ยมันจะ เล็กแล้วมันทำให้มีเสียงวีดและทำให้เกิดคนไข้หายใจลำบาก
อืม
และไอ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็คือหอบหืดอาการของหอบหืดด้วย
ค่ะ
เพราะอาการของหอบหืดนี่คือการที่หลอดลมมันอุดกั้น
ค่ะ
ใช่ไหมครับหายใจไม่ออก
ค่ะ
นะแล้วก็มีเสียงวีดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับใช่ฮะ โดยเฉพาะยิ่งในคนไข้ผู้ใหญ่เนี่ยบางครั้งเนี่ยเข้ามาเนี่ยเราสับสนมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรกันแน่
อืมค่ะ
ครับ แต่ในเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นหอบหืดครับ
ค่ะ ทีนี้เมื่อกี้เราทราบถึงความคล้ายคลึงกันไปแล้วในเรื่องของอาการนะคะทีนี้อยากทราบถึงความแตกต่างบ้างค่ะ
ครับ ครับ
คุณหมอคะว่าถ้าเกิดกรณีคุณผู้ฟังทางบ้านเขาจะพอแยกความแตกต่างออกได้อย่างไรบ้างคะ
ครับคืออันนี้เราก็ต้องทราบว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรฮะ
ค่ะ
ในโรคหอบหืดเนี่ยหลอดลมมันตีบเป็นช่วงๆนะ
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนไข้ที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยเขาจะมีพันธุกรรมเป็นจุดเริ่มต้นทำให้หลอดลมเนี่ยไวผิดปกติ นะเวลาเขาไปถูกสิ่งกระตุ้นอะไรแต่บางอย่างที่เขา sensitive เขาไวต่อนะฮะซึ่งสิ่งกระตุ้นพวกนี้มันก็คือสารแพ้ที่เขาแพ้
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นแมวเป็นต้นเนี่ยนะ
ค่ะ
หรือบางครั้งนี่เวลาเขาไปออกกำลังกายเยอะๆหลอดลมที่มันไวผิดปกติแล้วมันก็หด
อืม
เป็นระยะระยะ
ค่ะ
นะครับ แต่มันคลายตัวได้นะครับอันนั้นน่ะมันคือการหดที่เป็นช่วงๆคลายตัวได้อาจจะคลายตัวได้เองหรือต้องใช้ยานะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วคนไข้จะถ้ารับการรักษาดีๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่เป็น
อืม
นะครับในขณะที่ ถุงลมโป่งพอง COPD ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ใน COPD เนี่ยหลอดลมมันถูกทำลายไป นะซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากการสูบบุหรี่
อ๋อ
หรือติดเชื้อนะฮะเช่นบางคนเป็นวัณโรคเรื้อรังหรือว่าติดเชื้อทางเดินระบบหายใจแรงๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับแล้วมันทำให้การเปลี่ยนแปลงของหลอดลมเนี่ยเป็นไปอย่าง เกือบจะถาวรคุณฟี่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการหายของเขาเนี่ยจะไม่หายสนิท
อืม
เท่ากับ ในหอบหืด
ค่ะ
นะฮะ เวลาคนที่เป็นมากๆเนี่ย COPD เนี่ยเขาจะมีอาการอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
อืม
เช่นคนที่สูบบุหรี่มากๆเนี่ยฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นคนพวกนี้มาเนี่ยเขาจะยกไหล่เขาจะยกใช่ไหมเพราะถุงลมปอดเขาขยายไปแล้วมันไม่สามารถจะ
อาใช่ค่ะ อ๋อไม่สามารถจะหดกลับที่เดิมได้
หดได้ใช่ ใช่ฮะ
เข้าใจค่ะทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่คุณหมอพูดถึงในเรื่องของ ตัว asthma หรือว่าตัวหอบหืดด้วยนะคะที่ว่าถ้าเกิดกรณีถ้าเป็นหอบหืดเนี่ยพอเขาก็จะมีอาการเมื่อแบบได้รับสิ่งกระตุ้นประมาณนี้นะคะดังนั้นเลยอยากจะถามคุณหมอค่ะว่าแล้วสาเหตุของโรคหอบหืดล่ะคะคุณหมอมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างอยากให้คุณหมออธิบายนิดนึงค่ะ
ครับ ก็ในอย่างที่เรียนให้ทราบนะว่า พันธุกรรม มาเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
คือถ้าพ่อแม่เป็นเนี่ยเด็กนี่จะมีโอกาสเป็นได้ถึง 75%
โอ้เยอะนะคะ
ใช่ฮะถ้าพ่อแม่คนหนึ่งเป็นคนหนึ่งเนี่ยจะเป็นได้ประมาณ 25%
อืมค่ะ
นะฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องมีสิ่งกระตุ้นละนะซึ่งสิ่งกระตุ้นส่วนใหญ่เนี่ย มันก็จะเกิดจากสารแพ้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเด็กๆเขาจะเริ่มแพ้กันที่เรา 5-6 ขวบขึ้นไปนะฮะ และสารแพ้ที่สำคัญเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยได้แก่ไรฝุ่น ดังนั้นเนี่ย
อืม
คนที่จะเป็น หอบหืดจากไรฝุ่นเนี่ย
ค่ะ
เขาถึงเป็นในตอนกลางคืน
อืม
เพราะไรฝุ่นอยู่ในที่นอนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเวลาเขานอนเนี่ยเขาก็ไป
อาการก็เริ่มออก
ใช่ประสบกับไรฝุ่น
ค่ะก็คือใกล้ชิดกับไรฝุ่นเลยเพราะว่าไรฝุ่นอยู่ที่นอน
นะครับเวลา ถูกต้องฮะ เขาหายใจเข้าไปโดยตรง
ค่ะ
นะครับบ้านใครมีไรฝุ่นมากๆเด็กพวกนี้เขาจะหอบบ่อยๆกลางคืนนะ
อืม
อย่างที่ตะกี้นี้ผมเล่าให้ฟังละแมวสุนัข
ค่ะสัตว์เลี้ยงในบ้าน
นะครับนะ สัตว์เลี้ยงในบ้านเนี่ยนะฮะกับอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่คิดถึงมาก่อนคือแมลงสาบสะเก็ดแมลงสาบนะครับ
คือ
แต่นี้มันไม่ใช่สารแพ้อย่างเดียวนี่สินะมันเป็นการติดเชื้อก็ได้ในเด็กเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไวรัสนะ
ค่ะ
เช่น RSV คุณพี่คง
เคยได้ยินใช่ค่ะ
เคยได้ยินนะเป็น RSV ระบาดหน้าเนี่ยเด็กพวกนี้เขาจะหอบวีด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 นะฮะนะครับแต่ในขณะเดียวกันพอเราให้การรักษาไปสักพักนะเขาจะค่อยๆดีขึ้น
ค่ะ
คนที่ไม่แพ้เขาก็สามารถจะหายได้เลย แต่คนที่แพ้แล้วเป็น
อืม
RSV ด้วยในเรื่องยาวเลยฮะ นะครับนะ แต่นี้ถ้ามาเป็นCOPD เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีแบบเนี้ย จะสูบบุหรี่ฮะนะฮะพอสูบบุหรี่ไปมากๆใช่ไหม สารจากบุหรี่เนี่ยมันไปทำให้การทำงานของหลอดลม ผิดปกติไปใช่ไหมไม่สามารถจะเคลียร์ <coughs> มลภาวะ
อืม
กับโรค แบคทีเรียไวรัสได้ง่ายใช่ไหม
ค่ะสิ่งแปลกปลอมต่างๆค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็ติดเชื้อได้ง่าย
ค่ะ
แล้ววันดีเขาก็ติดเชื้อใหญ่ฮะคุณพี่
อืม
นะเป็นนิวโมเนียสักครั้งหนึ่งแล้วก็สูบบุหรี่ไปหลอดลมมันก็เลย เสียหายชนิดถาวรแหละ
อืมค่ะ
นะพอถาวรปั๊บมันก็ตีบพอตีบเขาก็ไวด้วยนะแต่เขาไม่คลายพอหดแล้วคลายยาก
ค่ะ ค่ะไม่เหมือนกับหอบหืด
คุณที่ ใช่ฮะพอคลายยากปั๊บตอนนี้ก็เข้าอย่างที่ตะกี้เราพูดละว่าเหมือนกับ ลูกโป่งที่เราหนังสติ๊กรัดมันก็ขยายขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเราหายใจไม่ออก
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะเสมหะเยอะมากนะฮะ
ค่ะ ทีนี้เมื่อกี้เรารู้ถึงโอเคทั้งความคล้ายความต่างสาแล้วก็มาเป็นสาเหตุของตัวหอบหืดแล้วนะคะทีนี้อยากให้คุณหมอ ลองเล่าให้ฟังเกี่ยวกับวิธีการรักษา โรคหอบหืดสักนิดนึงค่ะว่าถ้าเกิดกรณีมาดูแลที่สถาบันภูมิแพ้สมิติเวชเนี่ยคุณหมอมีวิธีการดูแลรักษาผู้ป่วยในกลุ่มนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับอันนี้เนี่ยถ้าอย่างที่ผมกล่าวแต่แรกคืออันแรกเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเขาเป็น โรคหืดแอสมาหรือ
เป็นอะไร ค่ะ
COPD ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่เราก็มีวิธีดูหลายๆอย่างใช่ไหมครับใช่ไหมเราให้ยาขยายหลอดลมแรงๆไปเนี่ยแล้วดูแล้วว่าเขาหายสนิทไหมใช่ไหมถ้าเขาหายไม่สนิทเราตรวจการทำงานของปอดเนี่ยเขายังไม่ดีขึ้นเช่นว่ามันทำงานแค่
อืม ค่ะ
25% แล้วผมให้ยาคุณไปอาทิตย์หนึ่งแรงๆไม่ดีขึ้นเลย
อืม
เราก็รู้ละเขาเป็น COPD ใช่ไหมครับแต่ถ้าเขาดีขึ้นมาเกือบเป็น
อืม
100% คุณฟี่ก็รู้ละมันคือหอบหืดใช่ไหมดังนั้นเนี่ยถ้าพอเรารู้ว่าเขาเป็นหอบหืดปั๊บเนี่ยเราก็รักษาง่ายแล้วใช่ไหมเราก็ให้ยาขยายหลอดยาหอบหืดมีอยู่2กลุ่มละ
หอบหืด
นะคือยาบรรเทาขยายหลอดลมนะครับแล้วอีกอันนึงเป็นตัวลดการอักเสบซึ่งเราปัจจุบันเราเรียกว่ายาควบคุมฮะนะเราจะให้ยา2อย่างเนี่ยปั๊บเข้าไปนะ
ค่ะ ค่ะ
เราให้สักพักหนึ่งหลอดลมมันก็ลดการอักเสบแล้วก็ดีขึ้นหายแล้วก็หายได้เราหยุดยาได้ครับ
ค่ะ
นั้นจริงๆแล้วเนี่ยยาสำหรับ COPD เนี่ย ถุงลมโป่งพองจากหลอดลมอุดกั้นเนี่ยมันก็คล้ายกันนั่นแหละฮะนะแต่คือมันต้องเป็นยาขยายหลอดลมและยาลดการอักเสบด้วยใช่ไหมครับแต่ในนี้เราต้องไปรักษาโรคอื่นโดยนี่สินะ
อืม
เราต้องไปรักษาการติดเชื้อ
ค่ะ
ซึ่งคนไข้พวกนี้มักจะมีการติดเชื้อของทางเดินระบบหายใจอยู่ตลอดเวลาครับเราต้องให้ยาฆ่าเชื้อ เราต้องเพาะ เชื้อจากเสมหะว่าเขาเป็นเชื้อโรคอะไรกันแน่
อืม
เขาเป็นวัณโรคหรือเปล่าเรารักษาให้ถูกต้องนะครับนะ
อืม
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้ที่เป็น COPD เนี่ยเขาจะตอบสนองกับการใช้ยา ขยายหลอดลมกับ ลดการอักเสบเนี่ยของปอดเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าหอบหืดหรอกนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ในขณะเดียวเขาจำเป็นต้องใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช้เพราะว่ายาพวกนั้นมันทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นมาก
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้แล้วครับคุณฟี่เขาจะหายใจไม่ออกคนไข้
เข้าใจค่ะ
COPD หลายคนเนี่ยเขาจะต้องใช้ออกซิเจนฮะเพราะว่าเขาขาดออกซิเจน
อืม
มันออกซิเจนมันเข้าไปในปอดไม่พอ นั่นเราจะเห็นผู้ใหญ่พวกนี้เขาจะใส่สายยางออกซิเจนเห็นไหม
อาใช่ค่ะเคยเห็น
นะอย่างนั้นนะครับเราจะต้องพ่นยาบ่อย นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือการขจัดสารแพ้ในหอบหืดเนี่ยนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยครับนะ รวมทั้งวัคซีนภูมิแพ้ซึ่งเราสามารถจะให้ได้รักษาได้นะ
อืม
ในโรคหอบหืดเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ เป็นการรักษาที่ชะงัดมากเลยครับเช่นว่าคนไข้ที่แพ้ไรมากๆเนี่ยเราสามารถจะฉีดวัคซีนภูมิแพ้ นะเราทำให้เด็กเนี่ยหายแพ้แล้วหลอดลมก็ไม่ตีบบ่อย
วัคซีนคือโดยปกติแล้วอันนี้ขออนุญาตถามเสริมนะคะคุณหมอคือโดยปกติเวลาเราได้ยินคำว่าวัคซีนเขาจะต้องฉีดเพื่อป้องกัน
ครับ อ่าครับ
แต่ในกรณีวัคซีนภูมิแพ้อันนี้คือ ฉีดเพื่อป้องกันเหมือนกันไหมคะ
ใช่ครับ คือวัคซีนมันคือสารอะไรบางอย่างที่เข้าไปทำให้ภูมิคุ้มกันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
ใช่ไหมครับในกรณีติดเชื้อเนี่ยเช่นโควิดเนี่ยเราจะฉีดเข้าไปเพื่อให้เขาสร้างภูมิต้านทาน
อืมค่ะ
นะครับแต่ในโรคภูมิแพ้เนี่ยภูมิมันมากเกินไปครับ โอเค
ค่ะ
แล้ววัคซีนที่เราให้เข้าไปเนี่ยเพื่อไปลดการสร้างภูมิพวกนั้น นะ
อืม
ส่วนการทำงานของวัคซีนภูมิแพ้กับวัคซีนแบคทีเรียทั่วไปเนี่ย มันทำงานไม่เหมือนกันนะ ค่อนข้างลึกซึ้งและว่างๆ
ค่ะ โอเค
ถ้าสนใจผมมาเล่าให้ฟัง
สนใจแน่นอนค่ะก็คิดว่าอาจจะต้องมีอีกสัก
ครับ ครับ
EP หนึ่งนะคะที่เป็นเกี่ยวกับวัคซีนภูมิแพ้เพราะว่าเวลาพอคุณหมอจั่วหัวมาเนี่ยคือรู้เลยว่าเอ๊ะมีวัคซีนด้วยเหรอภูมิแพ้โดยปกติจะได้ยินวัคซีนไข้หวัดใหญ่วัคซีนไข้เลือดออกอ๋อวันนี้เพิ่งทราบค่ะว่าภูมิแพ้ก็มีวัคซีนในการรักษาเหมือนกัน
ได้ได้ฮะ เออครับ อืม ใช่ครับ แล้วผมเชื่อว่าเนี่ย จาก วิธีการโควิดเนี่ยนะ วัคซีนภูมิแพ้เนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเลยครับนะเราจะใช้เทคนิค วัคซีนโควิดเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงวัคซีนภูมิแพ้ มันจะดีขึ้นไปอีก
อืม
ไป ใน10 ปีข้างหน้าการรักษาโรคพวกนี้จะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเลยครับ
ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างครบถ้วน นะคะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น สำหรับท่านไหนที่แบบกำลังรู้สึกว่าเอ๊ะตกลงว่าอาการที่ฉันเป็นมันก้ำๆกึ่งๆหรืออะไรประมาณนี้นะคะก็สามารถที่จะลองสังเกตตัวเองได้หรือว่าจะเข้ามาปรึกษาคุณหมอก็ได้นะคะที่สถาบันภูมิแพ้สมิติเวชโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีค่ะสำหรับวันนี้นะคะทอฟฟี่ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ประกิตนะคะที่
ขอบคุณมากครับยินดีครับ
วันนี้มาให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องของตัวโรคหอบหืดแล้วก็ความแตกต่างนะคะระหว่างหอบหืดกับโรคถุงลมโป่งพองนะคะก็วันนี้ต้องทอฟฟี่และอาจารย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ภูมิแพ้ by SAI Presented by เครื่องพ่นละอองยา ออมรอน NEC 900 และชุดเซ็ตพ่นยา คาวาโมโตะ